สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพูดถึงบัญชี Account มือถือนะครับ กับการล้างเครื่อง ซึ่งหลายคนติดปัญหาก็คือ Reset เครื่องเสร็จแล้วติด ล็อกนะครับ หน้า Activate ก็คือหน้าตัวบัญชีนะครับ อันนี้ผมใช้มือถือ Xiaomi Redmi Note 5 นะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยไปล้างเครื่อง เสร็จแล้วก็มันจะติดบัญชีล็อกในตัวหน้าแรกเลยนะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาจะใช้งาน พอใช้งานไม่ได้ติดบัญชีติด password นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายทุกๆค่ายเลย ว่าจะเป็น Oppo Vivo Samsung Lenovo Huawei Realme Redmi Xiaomi นะครับ ก็จะมีบัญชีตัว Account ป้องกันนะครับ เพราะว่าสมาร์ทโฟนในปัจจุบันเนี่ยเขาเพิ่มความปลอดภัยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นที่เก็บมือถือเราไปแล้วเก็บได้นะครับ เอาไปรีเซ็ตแบบง่ายๆ hard reset เบื้องหลังนะครับ โดยที่เหมือนช่างที่เขาทำนะครับ ถ้าแต่ก่อน hard ได้เลย ติด password ล็อกหน้าจอ 1 2 3 4 อันนี้ล้างได้เลย แต่ว่าปัจจุบันมันจะมีบัญชีป้องกันอีกครั้งหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งนะครับ กรณีที่เราเผลอไปสมัครนะครับ หรือว่าคนขายเราไปซื้อต่อเครื่องคนอื่นมานะครับ ให้เราเปิดไปดูก่อนเลยนะครับ ไปที่ตั้งค่า แล้วมาที่คำว่า Account หรือว่าบัญชี อันนี้บัญชีมี่ บัญชี Samsung บัญชี Oppo อะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองเข้าไปดูก่อนนะครับ ถ้ามีกรณีที่เราจะล้างเครื่องนะครับ ให้เราสังเกตนิดนึงว่าเราเคยลงชื่อตัวนี้ไว้หรือเปล่า ถ้าไม่เคยลงนะครับ ก็สามารถล้างเครื่องกรณีที่เครื่องมีปัญหา อยากจะล้างเครื่องให้เร็วขึ้น ให้ใหม่เอี่ยมนะครับ ก็สามารถทำได้ แต่ในกรณีที่มีการลงชื่อไว้นะครับ ให้ทำการลงชื่อออกก่อนนะครับ ลบทุกสิ่งทุกอย่างตรงบัญชีออกก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะไปติดล็อกหน้าแรกเนี่ย หน้าประมาณนี้ มันจะขึ้นคำว่า activate ต้องโทรประสานไปที่ศูนย์ใหญ่นะครับ บางค่ายก็อยู่ต่างประเทศ บางค่ายอาจจะเป็นอยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็จะง่ายหน่อย อันนี้เป็นวิธีป้องกันเบื้องต้นนะครับ แต่สำหรับคนที่มีเคยสมัครไว้แล้วเป็นของเรานะครับ ก็หาโน้ตจด password เก็บไว้จดหมายเลขบัญชี Account เก็บไว้นิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันเวลาณเวลาหนึ่งเครื่องมันมีปัญหาจริง มันขึ้นบูทอะไรก็แล้วแต่ที่มีรูป Android รูปตุ๊กตาโน่นนี่นะครับ ที่หน้าจอทีเราต้องมากด Reset Hard Reset เครื่องนะครับ เพราะเจอปัญหาหลายคนเลยนะครับ ไปสมัครไว้หรือว่าซื้อเครื่องมือสองมานะครับ แล้วเขาไม่ได้ลงชื่อออกก็แนะนำไปดูสำรวจดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการล้างเครื่องนะครับ ไปที่ตั้งค่า แล้วก็มาที่คำว่าบัญชี นี่อันนี้เป็นบัญชีมี่นะครับก็ลงชื่อออกให้เรียบร้อย นะครับลบไปเลยก็ได้ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ถ้ามีก็จะดีมากเลย นะครับเป็นการป้องกันระดับ2ชั้น2อีกทีหนึ่งคล้ายๆพวก Apple ID นะครับเห็นไหม กว่าจะล้างเครื่องได้เนี่ยต้อง ระดับช่างมืออาชีพเลย นะครับแต่ว่าป้องกันก็เป็นสิ่งที่ดี นะครับ อันนี้ก็เป็น ในส่วนของบัญชีมี่กับการล้างเครื่อง นะครับโอเคนะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยติดขัดปัญหาตรงไหนก็สามารถทักมานะครับสวัสดีครับ